โห สวยมากเลย ไม่เสียแรงที่อยากมา
ได้ออกมาสังเคราะห์แสงหน่อยก็ดี
แล้วช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง มัวแต่ทำงานไม่ได้มาดูเลย ดิ้นเก่งมาก ตอนเช้าหลับ ตอนกลางคืนนี่บันเทิงเลย
ผู้ชายแน่ ๆ ฟันธงเลย
ตอนที่พี่ผิงท้องน้องก็ดิ้นแรงหรอ
เห็นว่างั้นแหละ
แต่นี่ไปดูในเน็ตมา ถ้าท้องแหลมต่ำลงด้านล่างอาจจะเป็นผู้ชาย แต่ถ้าท้องกลมขึ้นบนอาจจะเป็นผู้หญิง แต่ก็ใช่ว่าจะจริงนะ ฟังหูไว้หูเถอะ ก็ไม่ได้เชื่อ100%แต่ก็ศึกษาไว้ไง เล่นอะไรกันก็ไม่รู้ สองผัวเมียเนี่ย ถ้าอัลตราซาวด์ก็รู้แล้วเนี่ย
แต่แบบนี้ก็น่าตื่นเต้นดีออก
ใช่ไหม ลุ้นดี หมอก็บอกแข็งแรงด้วย ดีแล้ว อยากกินอะไรก็บอก ช่วงนี้ไม่ได้กินของหวานเลยอะ หมองด
อดทนอีกนิดนึง น้องใกล้คลอดแล้ว
เฮ้อ เซ็ง ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะซื้ออะไรให้หลานเลย เพราะไม่รู้เพศ ก็ซื้ออะไรที่มันใช้ได้ทั้งสองเพศสิ ไม่เอาอะ ไม่ใช่แนว มันต้องแบบแบ่งชัดเจนไปเลย ปล่อยไปเหอะ ไม่ต้องไปสนใจหรอก เธอว่าเขาเหรอ เปล่า แต่ก็ใช่
แล้วนี่กำหนดคลอดยัง
อาทิตย์หน้า ฮะ อาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้าเหรอ
ก็ใช่ไง จะตกใจอะไรกัน แล้วทำไมไม่บอกก่อนล่ะ ก็กำลังบอกอยู่นี่ไง
เหนื่อยกับแกจริง ๆ
ฉันผิดอะไรอะ ทุกอย่างเลย เอ้า ไรอะ
ไอติมพี่กลับมาแล้ว เป็นยังไงบ้างวันนี้
ก็ดีนะ ที่สวนสวยมากเลย เสียดายพี่ไม่ได้ไปด้วย
โทษทีนะ วันนี้มีงานด่วนจริง ๆ ตั้งแต่พรุ่งนี้ไปจะอยู่ดูแลจนกว่าจะคลอดเลย
จริงเหรอ ดีใจจัง
ใกล้คลอดแล้วจะให้อยู่คนเดียวได้ยังไงล่ะ
สามีใครเนี่ยน่ารักที่สุดเลย
มากอดขอชาร์จแบตหน่อยเร็ว
พี่ไนท์พี่ไปทำอะไรมาเนี่ย เหม็นมาก ไปอาบน้ำเลยนะ
มีกลิ่นเหรอ ไม่เห็นได้กลิ่นเลย
อือหือ ไปไกลๆเลย ไปอาบน้ำเลย
ก็ได้ รอแป๊บนึงนะ
ไม่ไหวเลยจริงๆ
เสร็จแล้วเป็นไงบ้าง ตัวหอมยัง
หืม ยังมีกลิ่นเหลืออยู่เลย วันนี้พี่นอนโซฟาเลยนะ ไม่ไหวจริงๆอะ
เอางี้จริงเหรอไอติม วันนี้ยังไม่ได้เจอกันเลยนะ
ช่างเถอะ แล้วพี่ไปทำอะไรมาล่ะ
พี่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
จะนอนแล้ว นอนไปเลย
ไม่เห็นมีกลิ่นเลย
อะไรเนี่ย ฉี่รดที่นอนเหรอ แต่กลิ่นมันไม่เหมือนฉี่เลย หรือว่าน้ำคร่ำ พี่ไนท์ พี่ไนท์ตื่นเร็วๆ หนูต้องไปหาหมอตอนนี้เลย
ฮะ ปวดท้องเหรอ จะคลอดเหรอ
ยัง แต่คิดว่าใกล้ละ
งั้นเรารีบไปกันเถอะ รีบเก็บของเร็ว
พี่ไนท์ หนูกลัวนิดนึงอะ
ไม่ต้องกลัวนะ พี่จะอยู่ข้างๆเอง เป็นยังไงบ้าง ยังเจ็บอยู่หรือเปล่า
ไม่เจ็บเลย แต่หมอบอกว่าต้องรอให้ปากมดลูกเปิดก่อน
ไม่เป็นไรนะ พี่จะอยู่ข้างๆเอง
พี่จะเข้าไปกับหนูใช่ไหม
เข้าสิ
แกเป็นยังไงบ้าง พอพี่ไนท์โทรมาบอกพวกฉันก็รีบออกมาเลย ทำไมไม่บอกตั้งแต่เมื่อคืนล่ะ พี่ไนท์เป็นลมเพิ่งฟื้น
โอ๊ย พี่ไนท์ ไม่ไหวเลยจริงๆ แหม พูดได้สิ ไม่เห็นอย่างที่พี่เห็นนี่ แฝดชายหญิงใช่ปะ ดูสิ กำลังหลับอยู่ ผู้หญิงต้องจองไว้แล้วมั้ง ไม่เว้ย ห้ามเลย ห้ามยุ่ง
พี่ซันนี่ก็เกินไป หลานยังเด็กอยู่เลย เพิ่งเกิดด้วยซ้ำประเด็นอะ
เอสออกจะน่ารัก จองไว้ตั้งแต่เด็กแล้วมันจะทำไม
โอ๊ยอย่าเพิ่งเถียงกันเถอะ ฉันเป็นแม่ยุคใหม่จ้ะ แล้วแต่ลูกเลยไม่ต้องไปคิดให้
หมอให้นอนโรงบาลกี่วัน
2 วันมาช่วยเลี้ยงด้วยนะ ได้เลย ฉันจะเป็นแม่ทูนหัวของหลานเอง เลี้ยงข้ามวันให้มันไหวก่อนเถอะ
พี่เห็นด้วยกับพายนะ
พี่ไนท์อย่าว่าเพื่อนหนูนะ เดี๋ยวเธอพวกนี้นี่ มาตั้งชื่อให้ลูกฉันก่อนดีกว่า
มียายฝากมา ไว้ชื่อข้าวหอม
งั้นลูกชายอีกคนชื่อน้องต้นกล้า ให้พ่อแม่เขาตั้งบ้าง
พี่คิดไว้แล้วว่าจะให้ชื่อลูกชุบ
ส่วนลูกสาวอีกคนให้ชื่อโมจิ
ทำไมฟังๆดูแล้วมีแต่ของกินทั้งนั้นเลยล่ะ
ก็อิงจากชื่อแม่เป็นหลักไงคะ
อ๋อ อย่างงี้นี่เอง พูดมากมาดูหลานดีกว่า
ให้สวยเหมือนแม่เค้กนะ นิสัยดีเหมือนแม่ด้วย
ให้หล่อเหมือนน้านะ น้าอะไรลุง ไม่เอาลุงจะเป็นน้า
เลี้ยงง่ายๆอย่าดื้อนะ เรียนเก่งๆ อย่างโง่เหมือนแม่ด้วย
แต่ละคนดี ๆ ทั้งนั้นเลย
นั่นน่ะสิ ลูกเราแต่เหมือนจะไม่เหมือนเราเลยนะ แต่ละคนคือขอให้เหมือนตัวเองทั้งนั้นเลย เด็กๆตื่นไปโรงเรียนได้แล้ว พี่ไนท์ไปปลุกลูกหน่อยสิ
ตื่นหมดแล้ว กำลังแยกย้ายกันอาบน้ำ
ดีนะที่บ้านเรามี5ห้องน้ำ ไม่งั้นไม่ทันแน่
ทำอาหารเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้ว วันนี้เด็กๆเปิดเทอมครั้งแรกด้วย จะสายไม่ได้นะ
เดี๋ยวพี่ไปตามอีกที ไอติมไปอาบน้ำเถอะ เดี๋ยวพี่ดูลูกไปโรงเรียนเอง
งั้นเดี๋ยวหนูไปซักผ้าแล้วแวะไปอาบน้ำก่อน แล้วจะมากินข้าวด้วยนะ
โอเค ไม่ต้องรีบ พักผ่อนด้วยนะ
รู้แล้วน่า
เด็ก ๆ เสร็จแล้วหรอ มากินข้าวเร็ว เดี๋ยวนะ พวกลูกไปทำอะไรกับผมมาเนี่ย ถ้าแม่รู้โดนด่าแน่
กินข้าวเสร็จแล้วไปโรงเรียนก่อนนะคะ ถ้าคุณครูเรียกตัว พ่อก็บอกว่าเป็นกรรมพันธุ์นะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ เด็กๆไปโรงเรียนกันหมดแล้วเหรอ
ไปแล้ว รอดตัวไปนะพวกเด็ก ๆ
รีบกินข้าวแล้วไปทำงานกันเถอะ สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ ผิดกฎระเบียบงั้นเหรอคะ ทั้งสี่คนเลยเหรอ ได้ค่ะ จะรีบไปนะ สวัสดีค่ะ
ใครโทรมาหรอ
พี่ไนท์ เมื่อเช้าเด็กๆแต่งตัวกันไม่ถูกระเบียบเหรอ พี่ไม่ได้ดูลูกใช่ไหมเนี่ย
ดูสิ ก็ไม่มีอะไรผิดนะ
หัวจะปวดจริงๆ ไปวันแรกก็โดนเรียกเข้าห้องปกครองเลย ไม่รู้ไปก่อเรื่องอะไรกันไว้อีก
โดนจนได้สินะ
สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองของเด็กทั้งสี่คนใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ แม่ มามี มาม้า ป๊าป๊า สีผมนี่มันอะไรกันเนี่ย นี่แหละค่ะคุณแม่ เหตุผลที่เรียกมา เด็กจะย้อมผมมาโรงเรียนไม่ได้นะคะ แล้วพวกน้องๆก็ยังเด็กกันอยู่เลย อยากให้ผู้ปกครองดูกฎของโรงเรียนสักหน่อย ได้ค่ะ คุณครูพูดมาได้เลยค่ะ ไหนบอกมาสิ ใครเป็นคนคิดเรื่องนี้ ข้าวหอม ต้นกล้า ลูกชุบ โมจิ บอกมาเลยนะ ถึงเงียบไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอก
พี่ว่าเด็ก ๆ กลัวโดนทำโทษ เรามาคุยกันแบบไม่ต้องลงโทษดีมั้ย
เงียบไปเลยนะ เมื่อเช้าเห็นลูกก็ไม่บอก
ก็พี่คิดว่ามันไม่เห็นเป็นอะไรนี่
ไม่เป็นอะไรงั้นหรอ จะบอกแม่ดีๆไหม แม่เค้กกับแม่พายพาไปทำค่ะ เอ้า ไหนสัญญาว่าจะไม่บอกมามีไง แต่แม่โมโหแล้วนะ เป็นเด็กก็ไม่ควรผิดสัญญาสิ รักแม่บ้านนั้นมากกว่าสินะ งั้นก็ไปอยู่ด้วยกันเลยไหม ไม่เอา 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 วันนี้ทำไมมาเที่ยวได้ยะ เด็กๆหลับหมดแล้ว แล้วใครดูลูกล่ะ
สามีไง เพราะงั้นเที่ยวได้เต็มที่
จัดไป ไม่เช้าไม่ต้องกลับ มามีอยู่ไหน กลับบ้านเร็วๆหิวข้าว แม่เพิ่งออกมาเองนะ เร็วๆหิวข้าว กลับมาทำอาหารให้ได้แล้ว พ่อก็อยู่นี่บอกพ่อทำให้กินสิ ป๊าป๊าทำอาหารไม่เป็น ใครบอก ทำอร่อยกว่าแม่อีก ไม่เอา จะกินฝีมือแม่ รีบกลับมานะ แค่นี้แหละ ไหนแกบอกลูกหลับแล้วไง สงสัยพ่อมันไปปลุก บ้านอื่นแม่โทรตามลูก บ้านนี้ลูกโทรตามแม่ เจริญ
ไม่ไหวเลยจริง ๆ
สรุปกลับป่ะ กลับดิ เดี๋ยวก็ไม่ยอมนอนอีก
กลับมาแล้วเหรอ
เด็ก ๆ อ่ะ
หลับไปหมดแล้ว
เอ้า นี่หลอกกันเหรอเนี่ย หนูว่าพวกพ่อกับแม่ไปเปลี่ยนชุดได้ไหม ทำไมล่ะ แม่ว่ามันสวยดีออก ใช่ วันนี้เป็นวันเปิดเทอมใหม่ของพวกหนูทั้งที
แค่ประชุมผู้ปกครองเอง ไม่ได้หรอก ต้องดูดีไว้ก่อน ไหนมาดูซิ เด็ก ๆ โตแล้วสินะ ข้าวหอม ต้นกล้า ลูกชุบ โมจิ เอส โตแล้วหล่อสวยทุกคนเลย
รีบเข้าไปกันเถอะ
ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ด้วยนะ กดยัง กดเลย ขอบคุณจ้า